สวัสดีค่ะ วันนี้เราวิ่งงานทอยกันนะคะ หล่อบางๆ ก็จะลองยากนิดนึง นี่ก็เป็นที่ที่ขุดนะคะ เราขุดตั้งแต่เริ่มแรกจากจากทางซ้ายนะคะ แล้วก็เอาไปลงที่ที่เราดำยกดำไว้นะเราลงมา งาน ตอนนี้ได้อยู่ที่สี่ร้อยเที่ยวนะคะ น่าจะไม่เกินหกร้อยน่าจะเสร็จพอดี รถก็เข้าได้ทีละสองคันนะคะ วันนี้อากาศร้อนแมคโครร้อนนะคะ พัก ไม่ทัน ก็ ทำงานก็สิบโมงถึงหกโมงนะคะ ก็ได้วันละร้อย วันละร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ ก็ได้แค่นี้ก็ ถือว่าเก่งมากแล้วนะคะ รถเราเก่าด้วยเนาะ วิ่งทีละสองคันนะ คันนี้ เค เอ็ม กับร้อยสิบห้านะคะ วิ่งด้วยกัน ส่วนร้อยยี่สิบก็วิ่งกัน เอ่อร้อยสิบนะคะ เปลี่ยนกันสิบเที่ยวเปลี่ยนสิบเที่ยวเปลี่ยนนะคะ เอ่อรถดำก็ไม่ได้จอดรอนานด้วย คนขับแมคโครอยากได้ปุงกีใหม่นะคะ คร่าวๆว่างบประมาณมาแล้วนะคะ เดี๋ยว ก็รอ รอได้พักก่อนนะคะ ช่วงนี้หยุดไม่ได้ เราไม่มีคนไปเอาอะไรให้นะคะ เราถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนเราก็ต้องต้องทำเองนะคะ มันไม่มีคนทำให้ ก็ต้องจอดรถอย่างน้อยก็วันหนึ่ง แล้วช่วงนี้มันเป็นนั่น กินน้ำมันว่าจะเอาหัวฉีดไปเช็คอยู่ บางทีก็ควันบางทีมันก็ไม่ควันอ่ะก็เราไม่รู้สาเหตุเป็นกับอะไรนะเราไม่ใช่ช่าง เราก็เดาสุ่มสี่สุ่มห้าไป อ่าเต็มแล้ว ใส่เยอะนะคะงานทอยเราก็ใส่เท่าๆกันกับงานเที่ยว ไม่ไม่ได้ใส่น้อยกว่างานเที่ยวเลยทอยก็จริงแต่ว่า เต็มที่กับเขาเนาะ เรียบร้อยสองคัน เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ